สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมครับเจดาเทคนะครับวันนี้เราอยู่ในย่านบางนานะครับในซอยรามคำแหง2ละแวกซอยรามคำแหง2นะครับมีร้านเบรกอยู่ร้านหนึ่งนะครับก็คือ KTP PERFORMANCE นั่นเองนะครับก็คือพี่บอลนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะเรามาบุกร้านใหม่เลยเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับว่าร้านใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็น partner กับ Datatec มา10 กว่าปีนะครับและตอนนี้10กว่าปีเกินนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่บอลใช้ผลิตภัณฑ์ของ
10ปี 10 ปีเกิน
Datatec ตัวไหนอยู่นะครับแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ Datatec ตัวไหนอยู่บ้างครับเดี๋ยวเชิญพี่บอลก่อนนะครับ
ก็ ส่วนตัวผมเองกับ Datatec ก็รู้จักกันมาหรือเป็น partner กันมาดีกว่านะก็ 10 ปีเกินนะ
ครับผม นานมากใช่ครับ
ยุคแรกก็อย่างที่รู้กันแหละเป็นกล่องจูนนะหรือไวสายอะไรก็ว่าไปนะครับในยุคที่2ของเราก็คือยังคงอยู่นะวันนี้เราได้รับความนิยมก็คือกลองนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ กรองอากาศ
กลอง Datatec นะครับซึ่งตอนนี้มันมีก็อยู่ในรถญี่ปุ่น
ครับผม
ครอบคลุมเกือบทุกรุ่นอยู่แล้วเนาะซึ่งอันเนี้ยเป็น product ที่จะบอกไงดีนะขายดีเนาะ
แมสมากครับ
ขายดีมากครับนะแล้วก็ใน
ขายดีมากใช่ครับ
gen ใหม่ๆทั้งผมเองก็ได้นำมาขายนะครับในวันนี้ก็คือรถไฟฟ้านะเพราะทางร้านเองเนี่ยก็ทำในส่วนของเบรกซึ่งมันเป็นเบรกใส่รถรุ่นใหม่ๆก็ค่อนข้างเยอะพวกรถไฟฟ้ารถอะไรก็จะมีเป็นกรองแอร์ใช่ไหม
ครับผม กรองแอร์ใช่ครับพี่กรองแอร์ครับผม
นั่นแหละพวกรถไฟฟ้าเป็นกรองแอร์นะครับแต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็จะมีทั้งกรองแอร์
กรองแอร์กรองอากาศทอร์นาโดใช่ครับ
แล้วก็กรองอากาศ ใช่ทั้งสองอันนี้ซึ่งมันก็ยังจอยกันต่อแล้วก็เป็น
ได้
partner กันต่อได้ในส่วนของตัวกรองแอร์ด้วยนะครับแล้วก็กรองอากาศด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือ Datatec Delna Pro คันเร่งไฟฟ้าตัวใหม่
ครับ
ทางพี่บอลก็มีนะครับบางนา
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ match กับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเหมือนกันนะเพราะรถไฟฟ้าเอยหรือรถน้ำมันเบนซินปกติเนี่ยก็ต้องใช้ต้องช่วยเนาะเพื่อให้การตอบสนองหรือการใช้งานได้ดีขึ้นเนาะซึ่งอันเนี้ยผมเองอ่ะก็ยังได้ช่วยกันทำช่วยกันโปรโมทแล้วก็ช่วยกันขายนะครับนะก็ยังมีความต่อเนื่องใน
ใช่ครับใช้ได้ ใช่ครับใช่ครับ
product ที่ทาง Datatec เนี่ยได้คิดค้นนะครับได้พัฒนาแล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ พวกกล่องจูนตอนนี้พี่บอลก็ยังรับอยู่
ยังทำอยู่แต่หลักๆทุกวันนี้
ครับ
อย่างที่ทุกคนทราบเนาะก็จะเป็นกล่องเสียบปลั๊กแล้วครับอย่างเช่น City พัน FK อะไรพวกเนี้ยซึ่งทางเราเองเนี่ยก็ยังจำหน่ายและก็ขายอยู่ในทุกๆเดือนในทุกๆวันนะครับที่มีลูกค้าสอบถามเพราะมันง่ายเนาะโอ้เสียบปลั๊กอย่างเดียวไม่ต้องตัดต่อประกันไม่หลุด
ครับ ง่ายครับพี่ มีแอปพลิเคชันอีก
ใช่เราสามารถเปลี่ยนโหมดต่างๆใน
มีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ
มือถือเนาะ
ได้เลยครับผม
ดาวน์โหลด iOS กับ Android
Android ได้เลยครับใช่
นะครับ
แล้วพี่บอลนะครับโซนใหม่ของพี่บอลนะครับแล้วก็ product สินค้าของพี่บอลนะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่บอลแนะนำหน่อยครับ
ครับ ได้ก็ตอนนี้นะครับอย่างที่เจดมาเจอผมในวันนี้ผมก็ได้ทำโซนใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งโซนเนี้ยเป็นโซนที่ตั้งใจที่จะเป็นโซน service 100% นะครับแล้วก็ห้องรับรองลูกค้าต่างๆเนี่ยผมอยากอัปเกรดหรือเพิ่มมาตรฐานนะครับในการ service รถแล้วก็ในการดูแลลูกค้าให้ดีขึ้นนะครับก็เราก็ได้ทำโซนตรงนี้อันนี้คือห้องรับรองลูกค้าแล้วก็โซนด้านหลังที่เห็นก็คือนะครับที่จอดก็คือเป็นโซน service รถเลย 100% นะครับเพื่อให้ได้มาตรฐานเรื่องความสะอาดความปลอดภัยทุกอย่างนะครับกับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับส่วน Product เนี่ยผมก็จะมีเหมือนที่เราเคยมาถ่ายกันแล้วแหละนะแต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่เคยได้ดูคลิปเก่าก็จะมาพูดถึงตรงนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะก็คือเบรกเนี่ยผมก็จะมีตั้งแต่ custom นะครับเป็นเบรกที่เราเอามาทำเป็น Cayenne เป็น Cadillac อะไรที่เพื่อนๆพอทราบอยู่แล้วนะถ้าคนที่เล่นพวกเบรกพวกนี้นะครับก็จะ custom ได้หมดสีขนาดอะไรเรามีหมดนะครับในส่วนที่2อ่ะจะเป็นในส่วนของตัว Product ที่เป็นสำเร็จรูปหรือเป็นชุด kit นะครับเป็นเบรก kit ก็คือของ LS นะครับไม่ว่าจะเป็น Jazz Civic Alphard Fortuner Mu X พวกนี้ผมมีพร้อมติดตั้งเป็นเซตใหม่มาจากญี่ปุ่นนะครับเป็นของตัวแทนบ้านเรานะครับพร้อมติดตั้งเลยนะครับแล้วก็มีรับประกันให้ทุกอย่างนะครับหรือแม้กระทั่ง Brembo เองเนี่ยก็เป็นชุด kit ก็มีนะครับเป็นชุดสำเร็จเลยที่มาจากเมืองนอกที่เป็นของบริษัทนะครับก็คือใส่ Alphard Civic รถทั่วไปที่มีอยู่ในตามตารางแคตตาล็อกของเขาเนี่ยทางเราสามารถสั่งได้เหมือนกัน 100% นะครับหรือจะเป็นแบรนด์อื่นอย่างเช่นนะปัจจุบันนี้มี AP อีกนะครับ AP ก็มีตัวแทนในบ้านเราแล้วนะซึ่งวันนี้ผมก็มี Product เนี้ยเข้ามารองรับและ support ลูกค้าทั้งหมดแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกี่ยวกับเบรกเนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะชุด kit ชุดสร้างหรือแม้กระทั่ง service นะครับ service เช่นผ้าเบรกหมดจานเดิม นะครับน้ำมันเบรกสายเบรกทางเรามีไม่จำเป็นต้องของแต่งนะของเดิมผมก็
ก็มี
มีหมดเลยนะครับครบจบหมดนะครับ
ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับฝากให้พี่บอลฝากช่องทางการติดต่อครับ
ได้ก็
ของพี่บอล
ในส่วนของตัวร้านเนี่ยถ้าเป็น Line แอดก็จะเป็นแอดนำหน้านะครับแล้วก็ KTP Performance เป็นตัวเล็กติดกันหมดเลยนะครับถ้าเป็นเพจร้านก็ KTP Performance เช่นเดียวกันนะครับ
วันนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ